โอเค สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับผม ช่วงนี้นะพบกับผมนิคกี้ รีวิวนะครับ กับช่วงนิคกี้ รีวิวชี้เป้านะครับอ่านะครับก็วันนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาโปรโมชั่นนะครับอ่าหรือว่าเล็งตัว หกสิบห้า นาโน แปดสิบหก อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับอ่าเอาไว้สำหรับเล่นเกมนะครับ จะเล่นเกมเกมเพย์นะครับ เพย์ ห้านะครับ หรือจะเป็นต่ออ่าคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ ตัวนี้นี่รองรับได้ค่อนข้างที่จะจะจะดีเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะ work เลยนะครับ แล้วก็คอซีรีส์ไม่ควรพลาดนะ ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับผมอ่า Viu นะครับ iQIYI นะครับ Disney Plus ตัวนี้รองรับได้หมดนะครับผมอ่าทีนี้วันนี้ที่มาชี้เป้าตัวนี้เพราะว่าวันนี้มีโปรโมชั่นค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากนะครับผมอ่าอ่าเดี๋ยวผมให้ดูราคาเริ่มต้นก่อน ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ผมมีส่วนลดที่ว้าวมาก พร้อมกับของแถมวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จากราคาเอาเอาดูป้ายก่อนนะ จากราคา หกหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้ผมจะไปวันนี้นึงนะ จะไม่พูดเรื่องสเปคทีวีนะ ผมจะพูดถึงโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ผมมีโปรโมชั่นนะครับ step แรก step แรกเนี่ยผมลดให้ก่อน หมื่นหกพัน เหลือ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ จริงๆแล้วผมทำคลิปไปแล้วรอบแรกนะครับ แต่ว่าติดลิขสิทธิ์นะครับ พอดีไปเปิดวิดีโอที่ติดลิขสิทธิ์เข้านะครับ ก็เลยต้อง อ่าอัดใหม่รอบสองนะครับ อ่าเหลือ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลายคนบอกว่ามันยังสูงอยู่นะครับอ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับ นี่เลย วันนี้นะครับผมลดให้เหลืออยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้ายังไม่พอนะครับ ยังไม่จบยังไม่จบนะครับ ถ้าเราใช้ เงินสดนะครับลดเพิ่มจากป้ายนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดเพิ่มจากป้าย สิบเปอร์เซ็นต์ ลดจากตรงไหน ลดจาก สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอ่าเดี๋ยวผมคิดให้ดูนะ สามหกเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ผมมี ส่วนลดให้ก่อนนะครับ เป็นคูปองส่วนลดก่อนเลย สามร้อย บาท เหลือ สามหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าลูกค้าใช้เงินสดนะครับ เงินสดจริงๆมันมี on top ก่อน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมกดส่วนอ่าส่วนลดให้ก่อน สามเปอร์เซ็นต์ ตึ๊บ เหลือ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วเราใช้เงินสดลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ดูดีๆนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ตึบ ตึบ เหลือ สามหมื่นสองพันสามสิบ บาท เป็นไง จาก หกหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ สามหมื่นสองพันสามสิบ บาทนะครับ อ่า จัดส่งฟรีนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ทุกที่ที่มี Power Buy นะครับผม อ่า การรับประกันจอ สาม ปีเต็มนะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้นะครับ ลดแล้วยังไม่พอนะครับ ผมมีของแถม ของแถมผมมีสองตัวเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยในป้ายเนี่ยมันขึ้นแถมตู้เย็นใช่ไหม แต่ตู้เย็นของหมดแล้วอ่าผมเปลี่ยนเป็นชุดนี้แทนนะครับ หนึ่งเลยก็คือตัว soundbar ที่เป็น Polk Audio นะครับ Polk Audio วันนี้จะเป็นตัว Signa เอส สอง นะครับ ก็ราคาปกติอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ อ่ะ ราคาขายโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท อันนี้ไม่ได้โม้ อันนี้ของจริงนะครับ ทีนี้เราแถมอันนี้ให้ชุดหนึ่งนะครับ แถมแล้วยังไม่พอนะครับ Soundbar soundbar เอส แอล ห้า ตัว แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขายตัวโปรปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เห็นไหมผมพูดไม่มีกั๊กพูดเรื่องจริงเลย ตัวนี้ขายปกติโปรโมชั่นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ผมแถมให้ สอง ชุด สอง ชุดเนี่ย ของแถมมูลค่า หมื่นสองพัน บาทนะครับ อ่า เป็นไง น่าสนใจไหม จาก หกหมื่นสองพัน ลดเหลือ สามหมื่นสองพัน แล้วของแถม หมื่นสองพัน เป็นไง สุดยอดนะครับผมก็นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ท่านใดที่กำลังเล็งรุ่นนี้อยู่ วันนี้วันเดียวนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยา วันนี้วันเดียวต้องขอพูดวันที่ เพราะว่าเดี๋ยวมาวันอื่นมันไม่ได้ราคานี้นะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ ใครที่กด ติดตามนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ก็จะเห็นคลิปนี้แจ้งเตือนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเล็งอยู่รีบทักเข้ามานะครับหรือโทรหาผมครับ ศูนย์ เก้า อ่า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า แปด แปด นะครับ เบอร์โทรร้าน ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง เก้า แปด หก หก นะครับผมหรือ Line ไอ ดี Line เอ็น ไอ ซี สอง สี่ เก้า เก้า นะครับ ทักเข้ามานะครับ วันนี้ไม่เกินสองทุ่มนะครับผมอ่าไม่เกินสามทุ่มวันนี้เดี๋ยวขยายให้วันนี้ครับไม่เกินสามทุ่มนะครับ ราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศทุกที่ที่มีพอบายนะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ วันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ